วันนี้จะเป็น vlog ที่เราไปทำบุญกันที่วัดหทัยนเรศนะคะ เนื่องจากเป็นวันเกิดของของคุณแม่พี่นะคะ หรือว่าคุณยายของน้องโฟกัสนั่นเองนะคะ การมาทำบุญในครั้งนี้ก็เป็นการระลึกถึงคุณยายที่แบบว่าหลับไหลไปแล้วนะทุกคน อันนี้ผ่านน้องบุญชูนะคะ ซึ่งสามารถทำบุญได้นะคะ ในวัดนี้นะคะเขาจะมีโบสถ์ของเอ่อสมเด็จพระนเรศวรมหาราชด้วยนะคะ ซึ่งระหว่างทางเนี่ยก็จะเห็นว่ามีไก่ชนเต็มไปหมดเลย เนื่องจากว่ามีคนมาขอพรนะคะ แล้วก็สำลิดผลก็เลยมาถวายไก่ชนให้กับท่านนะคะ และในโบสถ์นะคะก็มีพระสุพรรณกัลยาด้วยนะคะ ซึ่งเราก็ทำการขอพรนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ขอให้ทุกอย่างสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ อันนี้น้องโฟกัสก็เสี่ยงเซียงซี แต่ว่าได้มาสองอันคุณแม่ก็เลยให้เลือกว่าเอาอันใดอันหนึ่งนะคะ แล้วเขาก็ไปดูผลกับพ่อเขานะคะ อันนี้เป็นพระสุพรรณกัลยาค่ะ เสร็จแล้วค่ะ กลับบ้านอิ่มบุญค่ะ คุณตาก็ลุกไม่ค่อยไหวแล้วค่ะ นี่แหละค่ะ วันหยุดของครอบครัวเราค่ะ